สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับบิ๊กสักแก้วนะครับ แล้วก็อาจารย์ยดาพารวยนะ แต่ผมขอแซงนามสกุลนิดนึง เป็นศักยดาพารวยสักแก้ว
ปากหวาน
จะได้อยู่ด้วยกันไปยาวๆนานๆนะฮะ
ปากหวานเวอร์
อ่าวันนี้ ถ้าเกิดเจอเราสองคนเนี่ย มันต้องมีเรื่องแน่นอน
ใช่ ไม่เรื่องอะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไร
แต่ว่าเป็นเรื่องที่ แต่ว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ
เจอกันทุกครั้งก็ต้องเป็นเรื่องอะไร
เรื่องบุญ
ถูกต้อง ทุกคนจะเห็นหน้าเราวนเวียนอยู่แค่เนี้ย
เรื่องบุญ อ่ะวันเนี้ยเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องบุญแล้วก็เชิญชวนพี่น้อง เอฟซี
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มางานบุญของเรา
ใช่ค่ะ
นะที่ไหน
งานบุญของเราเลยเหรอ
ก็ของเราไว้ก่อน
โอเค
แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยเอาของเราเนี่ยไปร่วมงานเขาเอ
โอเค <laughs> โอเค
อ
คืออย่างนี้ค่ะ วันที่ สิบสี่ มิถุนาเดือนหน้านะคะ จะเป็นวันครบรอบของถ้ำวัดมณีวงศ์ค่ะ วันเปิดถ้ำมันกำเนิดเกิดขึ้นเมื่อนานและหลายปีมากๆแล้ว เปิดวันที่ สิบสี่ มิถุนา แล้วก็จะจัดมาต่อเนื่องนะคะ ทุกๆปี ปีเนี้ยก็ตรงกันวันที่ สิบสี่ มิถุนาอีกในปี สองพันยี่สิบห้า นี้
อ่า
ตรงกันกับวันอะไร วันเสาร์หรือวันอะไรนะ จำไม่ได้ เดี๋ยวขอดูก่อน
แล้วคุณแล้วคุณมาถามผมจ้องๆงี้ ผมก็ไม่รู้ดิ
ดิฉันขอเปิดปฏิทิน
ไม่ได้เตรียมด้วย น่าจะวันเสาร์
ดิฉัน ดิฉันขอเปิดปฏิทินแป๊บหนึ่ง
เสาร์ป่ะเอาวันเสาร์ไม่ต้องเปิดแล้ววันเสาร์
ใช่วันเสาร์เห็นไหมฟุกมากเลยวันเสาร์เสาร์ที่
เออ
สิบสี่ มิถุนาค่ะ ที่วัดมณีวงศ์ค่ะจะเป็นวันครบรอบของงานที่นั่น
เวลา
ก็คือง่ายๆพิธีการเริ่มต้นจริงๆจังๆเนี่ยตอน เก้านาฬิกา แต่ว่าไปก่อนเวลาดีกว่าค่ะ ไปจับไปจองที่ในการนั่งนะคะ เพราะในงานพิธีการวันนั้นเนี่ยจะเป็นงานใหญ่มาก จะมีดาราช่องสามไปเยอะมาก
อืม
แล้วก็ทีมงานผู้กำกับเนี่ยที่แน่ๆจะเห็นพี่ยิ่งยง
อืม
พี่อาภาพรเนี่ยที่ไปกันประจำ
อืม นะ
คุณท็อปจรน แล้วก็พวกบรรดาแก๊งคุณไก่วรายุฑพวกอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
พวกพี่ๆที่เขาจะไปทำบุญกันประจำ
ต้องบอกก่อนว่าอาจารย์ยะนาเนี่ยเป็นโยมอุปถากที่วัดมณีวงศ์
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็เยอะ
ช่วยเหลือมามาตลอด
ช่วยเหลือเยอะนะก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านไปเพราะว่า
ใช่
ถ้าเกิดวัดนี้ไม่ดีจริงอาจารย์ยะดาไม่ไปแน่ไม่ช่วยเหลือแน่
ใช่อยาก อยากให้ไปเห็นกระตาค่ะ
นะ
อยากให้ไปดูว่าอะไรที่ผู้คนมากมายรังสรรค์ขึ้นมารวมถึงทั้งพระครูปิยะรัตนานุกูลนะคะ
อืม
หรือว่าหลวงพี่ต่อเนี่ยท่านก็ได้มาเป็นเจ้าวาดอย่างเต็มตัวเนาะ
อืม อ่า
เมื่อไม่กี่ปีมานี้เอง
อืม
และท่านก็ได้พัฒนาวัดไปได้ไกลมากๆ ภายในเวลาสามสี่
ครับ
ปีที่ผ่านมา
อืม
เปลี่ยนแปลงไปอย่างเหลือเชื่อ อยากให้ทุกท่านไปเห็นกับตาตนเองนะคะ
อ่า
ว่าวัดเนี่ยมีอะไรบ้างที่เป็นทางธรรมเนาะ แล้วก็เป็นทางที่เยียวยาหัวใจคนและอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนไปหมั่นสวดมนต์กราบไหว้กันอย่างสม่ำเสมอยดาเองก็เป็นหนึ่งคนในนั้นค่ะ
อืม
ที่มีอยู่ช่วงนึงที่ยดาตั้งครรภ์เนี่ย และยดาไปทำการสวดมนต์กราบไหว้พระเนี่ยบ่อยมากๆ ทุกเดือนจะไปทุกอาทิตย์
อืม
และในทุกๆเดือนเนี่ยก็จะมีพิธีการใหญ่ๆที่ยดาจะทำเพื่อพาลูกคงลูกค้าเนี่ยไปไหว้ไปสักการะบูชา
อืม
ต่อเนื่อง คุณบิ๊กก็เคยเป็นหนึ่งในนั้น
ใช่ผมก็เคยเป็นลูกศิษย์เขาเป็นลูกศิษย์เป็นลูกศิษย์เป็นลูกศิษย์
ตอนนั้นเป็นลูกศิษย์ลูกศิษย์ตอนนั้นเป็นลูกศิษย์ ไปสักการะด้วยกันเนาะ
จนวันหนึ่งได้มีบุญสัมพันธ์มีศีลที่เสมอกัน
ค่ะ
ก็อยู่ดีได้มาเป็นแฟนกันยังไงก็ไม่รู้
ก็งงมาก อันนี้ก็เป็นเรื่องอันนี้ก็เป็นเรื่องตลก
นะ เป็นเรื่อง Amazing แล้วกันนะเอ้าใครอยากจะไปเจอผมตัวเป็นๆ
ค่ะ
อาจารย์ยดาตัวเป็นๆ
ค่ะเสียยะ
เสียยะเสียเสมครบทุกคนนะวันที่สิบสี่มิถุนายน
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เวลาเก้าโมง
ค่ะ
นะที่วัดมณีวงศ์นครนายก
ค่ะ ค่ะ และอีกเรื่องนึง
ไปเจอกันได้ฮะ
อีกเรื่องนึงวันนั้นเนี่ยเขาจะมีความพิเศษในปีนี้
ยังไง
คือเขาให้แต่งตัวเป็นชุดไทย
เออ เออ
อะไรที่เป็นชุดแบบ คุณจะแต่งอะไรก็ได้ที่เป็นไทยเช่นพวกแบบชุดกระเจกระอะไรนะนุ่ง
อ่า กระโจม
นุ่งกระ
จงจงกระเบน
เออนุ่งกระจงกระเบนเสื้อคอกระเช้าหรือจะเป็นชุดผ้าสบาย
อ่า อ่า สบายอ่า
หรือผู้ชายราชปะแตนได้หมดวันวันนั้นเนี่ยจะเป็นวันปีแรกที่เขาจัดธีมนี้ขึ้นมานะคะ
อ่า นะเอาโอเคฝากไว้ด้วยครับกับบิ๊กสักแก้วและอาจารย์ยดาพารวยครับสวัสดีครับ
อ่า ยิ่งใหญ่ปีนี้ยิ่งใหญ่มาก สวัสดีค่ะ